สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางไต้หวันนะครับ ประจำวันอังคารที่ 4 มกราคมนะครับสำหรับไต้หวันเมื่อวานนี้หลักร้อยก็มาครับ เด่นก็มาแต่เจาะไม่มาอย่างเดียวครับเหลือเจาะนะครับ ก็รุ้นกันไปต่อแล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบนะครับตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับ นะครับ ชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผม เข้าใจตรงกันนะครับ ไต้หวันออกผลเที่ยง 34 นาทีโดยประมาณครับไม่เกินนี้ครับอาจจะดีดก่อนครับ เนาะไต้หวันวันนี้เด่นสุด สักครู่เอาไปไว้ไหนเนี่ย เด่นสุด2ครับผม1261ครับ1261จับที่บวกนะครับจับที่บวกไว้4291ครับ5201ครับ100,500ครับผมมัด5เข้าไป5125 561 542 591 552 501ประมาณนี้ครับ ครับได้ประมาณนี้ครับสำหรับไต้หวันเนาะก็ขอให้เด่นเดินต่อแล้วกันครับอย่างน้อยไม่เจาะเข้าลูกก็ยังดีครับ เรามาลุ้นกันตอนเที่ยง34นาทีครับ ก็ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับอันนี้สำคัญครับ มีเดือนนี้เป็นเดือนที่หุ้นหยุดเยอะเพราะว่าหุ้นหลักๆนี้ก็อีหยุดบ่อยครับก็เลยรายได้จะ ลดน้อยลงครับก็ยิ่งถ้าลดน้อยลงก็อย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันในไต้หวันวันพรุ่งนี้เลยกันครับ <laughs> สวัสดีครับผม